การสิ่งใดมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครอ่าหลวงปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกคนเดียวชื่อว่านางฝากใจเห็นใจรักจากทั่วหน้าพ่อค้ามาถึงเมืองแมงเมืองแหวนนางกุญค้าสารพัดก็แค่คล่องจะค้าทองทองแต่ผ่านเป็นนี้เป็นร้อยสามผ่านมาเรือนสามเดือนเป็นนาทีสามปีว่าทองทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ผมจะพามารู้จักบุคคลหนึ่ง ซึ่งถ้าเอ่ยชื่ออาจารย์ช่วง นะบารมีแล้ว คนในพื้นที่อำเภอบางปะอิน ก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่หากยังไม่รู้จักในกลุ่มโดยกว้าง วันนี้ครับผมจะพามารู้จักให้มากขึ้น ถึงประวัติความเป็นมาของอาจารย์ช่วง นะบารมี ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านท่านแล้วนะครับ เราเข้าไปพบอาจารย์กันเลยดีกว่า สวัสดีครับอาจารย์ช่วงครับ อยากให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ช่วง นะบารมีนะครับ เป็นคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมัยที่เป็น เด็กๆก็อยู่ในอยุธยาจน อายุยี่สิบ ก็ได้มาแต่งงานกับภรรยาที่คลองจิก เอ่อมามาแต่งปีสองห้านะครับแล้วก็ได้ทราบว่า เออพ่อตาเป็น เป็นหมอหมอชาวบ้านที่เขาเรียกหมอหมอหมอเต็ก หมอเต็กก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอ่า ผีเข้าเจ้าสิง ขุนของอะไรนี้ แกรักษาหมดกระดูกหักแขนหักแกรักษาหมด ระหว่างที่ผมผมแต่งผมก็ฝากตัวเป็นศิษย์ผมก็ร่ำเรียนวิชาจนสำเร็จเรียนคู่กับลูกชายคนโตแกก็คือพี่สมชายบุญปกครอง เดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากนั้นผมก็ พอเป็นอาจารย์เต็มตัวผมก็ร่ำเรียนต่อ ไปเรียนหลายอาจารย์ครับไปเรียนไปเรียนมาหลายอาจารย์นะฮะโดยเฉพาะอาจารย์ โพดำอีกท่านหนึ่งที่ผมร่ำเรียนมานะครับ แล้วมาทราบทีหลังว่าวิชาที่ร่ำเรียนมาเนี่ยเป็นวิชาของอุปชาพัฒน์ซึ่งเป็นอุปชาหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง ในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่ว่า คงไม่ได้เกี่ยวกับเสกสักเลขยันต์อะไรประมาณนี้นะฮะคงจะเกี่ยวกับตำราหมอมากกว่าที่ผมร่ำเรียนมาจนถึงในปัจจุบันนี้
แล้วเริ่มทำจริงๆอะครับ ตอนช่วงไหนครับ
ตั้งตั้งแต่เรียนจบมาครับเรียนจบมาก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้อ่าก็ทำมาเรื่อยมาเวลาผีเข้าหรือว่าโดนคุณโดนของก็จะทำเรื่อยไปครับแต่ไม่ได้รับเป็นตัวเป็นตนหมายความว่าเราต้องช่วยตัวเองก่อนนะตอนนั้นเรายังช่วยตัวเราเองไม่ได้ก็ไม่รู้จะช่วยใครก็ต้องไปทำงานไปไปทำงาน อ่าในกรุงเทพก็ยังเป็นอาจารย์นะครับไปทำงานในกรุงเทพก็เป็นอาจารย์ใครเป็นไรใครจะเอ่อยังไงโดนคุณโดนของมาแล้วก็รักษาให้หมดนะครับ
แล้วอาจารย์ทำอะไรมั่งครับ เหมือนที่คนพวกลูกศิษย์มาหาเนี่ย
ส่วนมากเลยส่วนมากก็จะโดนคุณโดนของผีเข้าเจ้าสิงมีมาไม่มาหมดนะครับแล้วก็ ลงหน้าหน้าทองคนที่ดวงไม่ดีดวงตกมันก็เกี่ยวกันหมดนะครับคือมาหาผมเนี่ยจบจบภายในเคสเดียวกันคือมาหาผมเนี่ยผมจะสะสางล้างน้ำมนต์ด้วยธรณีสารที่ผมทำให้ที่ร่ำเรียนมาก็ล้างเหมือนล้างให้ให้บริสุทธิ์แล้วว่าตัวเขาไม่มีอะไรแล้วเราจะประสาให้ใหม่ประสาลงทองพลิกดวงชะตาให้ใหม่จากร้ายกลายเป็นดีเสริมทรัพย์เสริมบารมีทุกอย่างเราเสริมให้หมดเลย
แล้วที่ลูกศิษย์มาหาเนี่ยเขามีปัญหา แบบไหนครับ มากที่สุดอะครับ
โอ้มากที่สุดก็เกี่ยวกับคงจะเรื่อง อ่าความรักนะความรักไม่สมหวังความรักมีปัญหารักสามเศร้าหน้าที่การงานก็มีแต่ว่าน้อยน้อยน้อยกว่า แต่เรื่องปัญหาที่ คู่ครองจะมีมาเยอะครับ บางทีไม่สมหวังเรื่องความรัก มาหาเราเราหรือว่าไม่ไม่สมปรารถนาที่ตัวเองจะทำอะไรสักอย่างเราก็พลิกดวงชะตาให้เลย ลงหน้าหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เราลงให้หมดหน้าหน้าทองของเรานี่เราลงทั้งหมดห้าจุด เราลงทั้งหมดห้าจุดแล้วก็ลิ้นด้วย นะครับแล้วก็พลิกดวงชะตาลงทองให้อีกให้จากร้ายกลายเป็นดีฮะ ก็มีอีกวิชาที่คนจะมากันเยอะก็ที่นี่ถ้าผีเข้าเจ้าสิงนึกถึงอาจารย์โยมระดับแรก ณตำบลนี้นะ ค่าครูสิบสองบาทดอกไม้ธูปเทียนมามีก็มีไม่มีเราก็ยินดีช่วยเราช่วย ในเมื่อ เขามาแล้วก็เป็นแล้วเนี่ยตีหนึ่งตีสองยังเคยมาเรียกเลยก็ต้องเปิดประตูไปรับเขาครับพอนี้เมื่อคนเป็นแล้วเราปล่อยเขาเป็นอะไรต่อหน้าต่อตาแล้วคงจะกรรมของเรานะ
โอ้ ครับ
แล้วพอหลังจากที่ผมทำอยู่อย่างนี้มานานทำตั้งแต่อายุยี่สิบตอนนี้หกสิบกว่าแล้ว ทำมาทำเต็มที่เต็มที่เลยก็ตอนอายุสี่สิบเต็มที่เต็มตัวมานะตรงนี้นะ มาถึงปัจจุบันนี้แล้วลูกชายผมลูกชายผมมีลูกชายสองคน ชื่ออาจารย์ ชัดชัยณบารมีนี่อาจารย์ธนัทณบารมีก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากที่ผมเรียนมา เกือบหมดใช้คำว่าเกือบหมดก็ยังไม่หมดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่ เราเขาก็ยังทำเต็มที่บางอย่างเราก็เขายังไม่ได้จากเราไปก็มี
วิชาเราเนี่ยครับ มันเป็นเขาเรียกว่ายังไงครับ เป็นสายดำหรือสายขาวยังไงครับ
ขอรับรองเลยครับเราเรียนสายขาวแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนการกระทำเราเรียนการแก้ครับ เรียนการแก้ครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้การของผมเนี่ยเป็นการดูดวงหรือเปล่า ผมใช้ว่าเดือนปีเหมือนกันนะ ตั้งเลขเหมือนกันแต่ของผมเรียกว่าดูชาติกำเนิดนะที่ผมร่ำเรียนมานะดูชาติกำเนิดเป็นมายังไงแล้วตอนนี้เป็นเหตุการณ์อย่างไรโดนคุณโดนของไหมผมก็สามารถทำนายตรงนั้นได้เลยเหมือนกันหลังจากที่ดูหน้าดูตาแล้วดูดูจากดวงนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนที่ผมร่ำเรียนมาเนี่ย อาจารย์ที่ให้ผมเรียนมาเขาบอกว่าเป็นของ โหรบรรลือที่ขุดทองจากอยุธยาไปสุพรรณนะฮะ เป็นตำราของรัชโหรรัชกาลที่สี่ ผมก็ได้กะได้ได้อาจารย์เขากล่าวมาแบบนี้นะฮะก็ร่ำเรียนมาจนทุกวันนี้มีครับนี่อาจารย์ชัดชัยครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัดชัย นะบารมีครับ ก็ติดตามพ่อมาตั้งแต่เด็กครับ ไปแล้วก็ซึมซับกับแกมาตลอด ทุกวันนี้ก็เลยเริ่มร่ำเรียนมาสิบกว่าปีครับ แล้วก็ไปไล่คุณไล่ของกับพ่อเนี่ยครับ
และอีกคนนะครับ
อาจารย์ธนัทครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ธนัท ณบารมีครับผม เป็นลูกของอาจารย์ช่วง ณบารมีครับ
อ่า แล้วพี่นี่ร่ำเรียนวิชามาตั้งแต่ตอนไหนครับ
อ่าจะพูดว่าร่ำเรียนตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ได้เพราะเป็นการซึมซับ คือเกิดมาก็เห็นพ่อทำแบบนี้รักษาแบบนี้มาตลอด ก็จะตามพ่อตั้งแต่เด็กตามไปไล่ผีตามไปไล่คุณไล่ของ แล้วก็จะมีลูกศิษย์มาหาที่บ้านเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วก็เป็นการซึมซับฟังพ่อสวดอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะนั่งอยู่กับพ่อตลอด
ลูกหอมมาลูก ลูกหอมอะไร
ณตอนที่พ่อรักษามีลูกศิษย์มาครับ
ลูกหอม
ก็จะมีกรอบรูปครับที่ว่าผมทำอยู่กรอบพญาครุฑกรอบท้าวเวสสุวรรณจะเป็นกรอบอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าผมค้าขาย
ร่ำเรียนการเขียนตะกรุดมานะครับจากหลายอาจารย์อยู่ครับแล้วก็ได้วิชาน้าดอกดินลงอักขระเลขยันต์ของน้าดอกดินนี่เป็นน้าลิเกนะครับน้าน้าลิเกเดี๋ยวผมจะให้ดูน้าน้าลิเกเนี่ยดังเมื่อสมัยรัชกาลที่หกดังมาเรื่อยคือลิเกคณะดอกดินนี่ได้น้าตัวนี้ไปเขาว่าสมัยนั้นคนหลงลิเกกันมากนะฮะผมได้มาจากอาจารย์พ่อสวัสดิ์สิทธิเลิศตำราตำราน้าดอกดินนะครับแล้วผมเขียนเองแล้วก็ถักเองทุกอย่างนะครับน้าดอกดินของผมเนี่ยจะเป็นสีเขียวจะมีเอกลักษณ์การสีเขียวผมผมเห็นที่ไหนผมจะจำได้ว่าตัวนี้เป็นน้าดอกดินส่วนสีแดงนี่ปัตโตเมตังนะครับพญายมราชปัตโตเมตังใครมีไว้ของอาจารย์ช่วงนี้เคยบอกลูกศิษย์ไปทุกคนว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเอาตะกรุดมาวนน้ำได้แล้วดื่มผีเข้าเจ้าสิงรับรองว่าออกนะครับท่านอาจารย์ประกายนาสงขลาเนี่ยเอาของผมไปพูดในรายการแบบนี้เคยพูดมาแล้วนะครับและส่วนส่วนสีขาวเนี่ยมหาจักรพรรดิเป็นสีขาวผมทำขึ้นมาทั้งหมดสี่ดอกส่วนสีดำนี่ท้าวเวสสุวรรณครับเวสสามภูษาเลยผมทำขึ้นมาสมัยที่สมัยที่ผมทำเนี่ยผมจำหน่ายห้าร้อยบาทตอนหนึ่งดอกเพื่อนำเงินไปซื้อโลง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 ศพตอนโควิดทางวัดวิเวกวายุพัฒน์เนี่ยก็ได้ขอลงมาผมก็ถวายเข้าไปถวายเข้าไปจนจนเพียงพอนะครับใครเช่ากระตุกผมดอกหนึ่งผมไปซื้อโลงศพแล้วผมดูดวงให้ฟรีคนณตอนนั้นนะครับไม่มีต้นทุนการเก็บแล้วตอนนั้นผมไม่พอได้ไม่พอเราก็ต้องจบไปลงลงสมัยที่ผมซื้อนะลงลงละพันห้าลงที่ไว้สิบโลงหกโลงห้าโลงลงยังไปน่าจะไปถึงวัดด้วยใช่ไหม ถึงวัดที่นู่นด้วยผมก็บริจาคไปแล้ว อ่าวัตถุมงคล ที่เป็นลูกสะกด ลูกสะกดเนี่ย เป็นเป็นตะกั่วอวนของทางภาคใต้ทะเลอันดามันนะครับผมปีห้าเก้าเนี่ยผมไปบวชที่สงขลาพรรษาหนึ่งผมไปบวชเดือนสี่เดือน แล้วลูกศิษย์ได้เอาตะกั่วเนี่ยมาถวายผมก็เลยนั่งถัก นั่งถักเป็นสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือนี้สารพัดกันนะเรียกทรัพย์แคล้วคลาดของอาจารย์ช่วงนี้จะจะไม่เด่นไปทางเหนียวแล้วจะเด่นทางแคล้วคลาดมากกว่า
ก็เป็นสายขาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทางเมตตามากกว่าครับอ่า
แล้วนอกจากหน้าหน้าทองแล้วเนี่ยอาจารย์รับทำอะไรไหมครับ
เอ่อตั้งศาลพระภูมิครับถอนศาลพระภูมิหรือว่าบวงสรวง เอ่อบางทีบางบางที่เนี่ย ที่แรงๆเราก็ไปถอนไปไปถอนที่พลิกแผ่นดินให้เขาก่อนจะปลูกสร้างเชิญเสาเอกทุกอย่างครับเอ่ออาจารย์ช่วง เป็น อาจารย์ที่เชิญศาลของ บริษัทบางจากคลังน้ำมันไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มนะครับเป็นคลังน้ำมันเป็นเป็นสถานที่สร้างไฟฟ้าอาจารย์ช่วงคนเดียวของบางจากเชิญมาทั่ว บางปะอินบางไทรบางปะหัน แปดริ้วเลยผมไปมาหมดของของบริษัทบางจากนะครับ อาจารย์ช่วงอยู่คนเดียว
อืมแล้วก็ตั้งศาลแล้วทำอะไรอยู่ไหมครับ
บวงสรวงครับบวงสรวงตั้งศาล
อ๋อ
แล้วก็เอ่อนั่นนะมีก็มีการ เอ่อเชิญเข้าไปปลุกเสกของฮะวันที่สิบสี่เนี่ย เขาเชิญมาให้ไปปลุกเสกของที่วัดป่าเลไลสุพรรณบุรี นะครับ ก็ก็ต้องดูกันว่า สังขารแล้วยังไม่ค่อยดีว่าถ้าไปได้ก็ยินดีนะครับไปไปไปช่วยให้วันนั้นรู้สึกมีความสุข หรือเราไปเนี่ยเราไม่มีค่ากำหนดอะไร เดินทางเองทุกอย่าง ไปแล้วเรามีรู้สึกมีความสุขก็ไป
แล้วอย่างนี้ ลูกชายสองคนก็คือต้องรับหน้าที่ต่อไหมครับถ้าอาจารย์ไม่ไหวแบบนี้
อ่ามีครับก็จริงๆแล้วนอกเหนือจากจากที่การไล่คุณไล่ของแล้วเราก็ยังไม่ปล่อยมือทีเดียวนะเพราะการไล่คุณไล่ของเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่ไม่ใช่ของเล่นๆนะนะ คนที่เป็นมานี่ใครไม่เป็นไม่รู้ใครคนดูก็หาว่าคนนี้แกล้งครับคุณไม่คุณไม่เป็นคุณจะไม่รู้เลยว่า ว่าสิ่งเนี้ยมันมันมันไม่ได้แล้วอะนะครับมีหลายรายรายล่าสุดนี้ก็ ก็ถึงขนาดที่เป็นหลายคน ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่คนจนนะที่เป็นเจ้าของร้านเพชรนะยังโดนเลย นะครับ คือความร่ำรวยหรือเปล่าหรือความอิจฉาความอะไรทุกอย่างเนี่ยโดนโดนหมด โดนน้ำมันพายน้ำมันน้ำมันพายผีตายโหง เป็นอะไรที่ก็ได้แล้วเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย แต่อย่างผีเข้านี่เป็นผีผีเข้านี่กับโดนคุณโดนของนี่แยกกันออกเลยนะครับ ผีเข้าเหมือนเราปวดฟันอะเวลาถอนฟันก็หายเลยโดนน้ำมนต์ไปผีออกคือหายเลยไม่ไม่เป็นไรเลย แต่ว่าโดนคุณโดนของในเวลาโดนมาเนี่ยน่าจะดำจิตจิตจะไปอีกทางเลยแล้วหลังที่ผมไล่แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวจบนะ มันจะค่อยๆออกครับมาอย่างภูเขาไปอย่างเส้นผมอะจะออกปลายเท้าไปเรื่อยๆ
แล้วอย่างคนโดนของเนี่ยมีจะมีอาการยังไงไหมครับ
เอามองมองจากสีหน้าก็มีส่วนหนึ่ง มองมองจากสีหน้ามีส่วนหนึ่งแล้วก็ตกกลางคืนมันก็จะนอนไม่ค่อยหลับแล้วจะเจ็บจะปวดจะอะไรประมาณเนี้ย มีปัญหาแล้วพอมาหาอาจารย์อาจารย์ดูจากชาติกำเนิดเอ้ยโดนดวงชะตาไปโดนกรรมอะไรมาโดนมีเคราะห์กรรมอะไรมาหรือว่าไปทำอะไรมาเราสามารถบอกได้เลย
อ่ะสุดท้ายนี้ครับผมอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดกับคนทั่วไปหน่อยครับว่าการมาทำแบบเนี้ยมันต้องใช้วิจารณญาณยังไงครับ
ครับตั้งแต่ผมมาเป็นอาจารย์ช่วงนั้นเรามีเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกศิษย์ผมมากมายกายกองแต่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงร้อยละเก้าสิบเก้าเดียวที่เดินเข้ามาหาผมเนี่ยเดินเข้ามาผมเป็นผู้หญิงประการแรกเลยเอ่ออาจารย์เนี่ยทั่วประเทศไทยมีเยอะมากแต่ ก็ขอให้อยู่ในการพิจารณานิดนึง นะครับแล้วผมภาวนาตนไว้ว่าผู้หญิงที่เดินเข้ามาหาผมเนี่ยหรือลูกศิษย์เดินเข้ามาหาผมเนี่ยถ้าจิตผมหลุดเมื่อไหร่ผมเลิกเป็นอาจารย์เมื่อนั้นนะฮะ มาที่นี่ถามว่าปลอดภัยไหมถ้ามีเรื่องส่วนตัวก็นั่งกับผมตัวตัวนะครับแต่ไม่ต้องกลัวผมมีกล้องผมก็ป้องกันตัวตัวเองเหมือนกันแล้วก็บอกลูกศิษย์ทุกคนว่าไม่ต้องไปงมงายไม่ต้องไปไม่ต้องไปเชื่ออาจารย์มากดูจากความเป็นจริงนะอย่างคนที่มาเนี่ยเอาปวดขาเดินไม่ได้มีครับแบกกันขึ้นมาผมพรมน้ำมนต์เคาะให้ง่ายๆเลยกำนันออสเนี่ยมานี่คานมาเลยครับ จับรั้วเดินขึ้นมาเลย ขากลับผมไม่เดินลงกลับไป
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้องงมงายนะไม่ต้องงมงายคือสิ่งใดผมทำได้ผมทำผมจะไม่จะไม่อุตริขึ้นมาว่านอกเหนือจากนั้นแล้วที่ทำไม่ได้จะมาอุตริไม่เอาครับเพราะการที่ร่ำเรียนมาผม เคยบวชมาเหมือนกันบวชมา ก็รู้ครับรู้รู้บาปรู้บุญรู้ แล้วก็บอกลูกศิษย์ก็สอนลูกศิษย์ว่าด้วยประการทั้งปวงมนุษย์เราต้องมีศีล นะอย่าให้งมงายมีครับมีมีหลงหลงทางไปก็มีหลงทางไปพอมาถึงเรานี่เราต้องมาแก้ หายไปหลายปีก็มีที่กลับมาส่วนมากลูกศิษย์ผมยี่สิบสิบปีตรงนั้นนะ ทุกวันนี้ที่มาอยู่ทุกวันนี้ ลูกศิษย์เก่าๆตรงนั้น แล้วคนที่เดินเข้ามานี่ไม่ใช่อยู่ๆใครก็เดินเข้ามาได้อยู่ๆใครมีใครมีมาถึงอาจารย์ตั้งศาลได้ไหม อ๋อผมผมไม่ได้รับแบบนั้นนะ คนที่ศรัทธาตัวผมเนี่ยมาเชิญผมไปตั้งศาลผมจะไป เพราะประการแรกเลยถ้าไม่ศรัทธาเอาแค่ตั้งแล้วคุณตั้งเองไม่ดีเหรอ ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมไปเนี่ยหนึ่งลูกศิษย์ศรัทธาในตัวผม ศาลที่ผมไปเสกไปเชิญไปปลุกเสกหรือว่าเชิญอะไรแล้วแต่มันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ตามที่ลูกศิษย์ศรัทธาในตัวเราศรัทธาต้องมาก่อนนะครับนะผมสอนลูกศิษย์ตลอดว่าไม่แล้วคนอื่นที่เดินมาอาจารย์ตั้งศาลหน่อยผมผมไม่รับนะครับนะครับศรัทธาต้องมาก่อน บางคนต้องการสมหวังเรื่องความรักลงหน้าหน้าทองนี่ทองนี่เป็นเป็นเป็นแร่อันศักดิ์สิทธิ์และวิเศษนะฮะ หน้าดำๆมาลงหน้าใครรับผมรับรองว่า แป๊บเดียวหน้าสว่างขึ้นมาทันที จะออร่าจะเกิดทันทีสำหรับสำนักนี้นะกล้าพูดได้เลยแบบนั้นนะ แล้วอันนี้เป็นเป็นลงไปแล้วไปค้าขายไปทำงานให้คนรักคนที่เคยเกลียดเคยคนที่เคย ไม่ชอบก็จะมีพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ผู้หญิง เขาใช้คำว่าผู้หญิงกลางคืนแล้วกันนะเป็นผู้หญิงดิ้งผู้หญิงกลางคืนนี่ก็ดีนะที่ตรงนั้นเป็นที่อับโคจรนะ ที่ตรงนั้นนะผมกล้าพูดเลยว่าที่อับโคจรสิ่งดีๆเขาเข้าไปยาก คนเขาเข้ามาถึงเขามาบอกหนูทำงานคืนนะเอาได้ทำงานคืนก็จะลงให้แล้วก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าให้ถือศีลข้อสามไว้ให้ได้ไอ้ศีลข้อสามนี่คือไม่เกี่ยวกับการเมียไปการไปการแย่งชิงของเขานะเป็นการแย่งชิงถ้ามีการซื้อขายมันเรื่องปกติแต่ว่าเป็นแย่งชิงแย่งของเขาเป็นของเราหรือห้ามลักทรัพย์ถ้าเขายินดีให้เราด้วยเสน่หารับเลยแต่อย่าไปลักของเขานะ ผมก็จะขอแค่นี้แต่ถ้าไปเออไปเยอะแย่งของเขามาเป็นของเรานี่ ผมถอนตรงนั้นออกทันที
พี่หมอฟ้าสวยนะคะ ก็ จริงๆเป็นดูดวงด้วยค่ะ เป็นหมอดูด้วยนะคะ เป็นนักพยากรณ์ค่ะ แล้วก็มีร่ำเรียนวิชาบางวิชานะคะ มาจากอาจารย์ช่วงนะคะ ก็เรียกว่าถ้าใครที่ดูดวงกับเราอ่ะ ก็จะได้ทริคเคล็ดลับนะคะ ในการเสริมดวงเสริมชะตากันไปนะคะ แล้วก็พวกดูไพ่ยิปซีค่ะ ใช่แล้ว
อืมก็คืออันนี้ นับถืออาจารย์ช่วงมากมากเลยใช่ไหมครับผม
มากๆเลยค่ะ เพราะอย่างที่ได้บอกไปว่าท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเราได้ในวันนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ กลายเป็นคนในบ้านเราไปแล้วนะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เราเคารพค่ะ ก็วันนี้มาเรียกว่ามาเติมนะคะ มาเติมพลังงานดีๆค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้มีลงหน้าหน้าทองค่ะ แล้วก็มีอาบน้ำมนต์ด้วย ใช่ค่ะ
อันนี้คือรู้จักอาจารย์มานานหรือยังครับ
โอ้ ต้องเรียกว่าอยู่กันตั้งแต่หนูยังเรียนมหาลัยอะค่ะ จากวันนั้นวันนี้ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ ที่ที่อยู่กับอาจารย์ แล้วก็ต้องเรียกว่าอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ให้ชีวิตนะคะ ให้ข้อคิดให้ให้ทุกทุกอย่างเลยนะ ที่ทำให้เราเป็นเราได้ในวันนี้
เห็นวันนี้เห็นเอาบายสีมาด้วย
ใช่แล้วค่ะ ก็ก็เป็นบายสีเป็นพันครูค่ะ แล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้สดค่ะ เพราะว่าเคล็ดลับของการบูชาครูที่ดีที่สุดก็คือการใช้ดอกไม้สดที่สวย
อาจารย์ครับศิษย์คนนี้นี่รู้สึกไงกับเขาบ้างครับผม
รู้สึกว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะเป็นลูกหลานของบ้านณบารมีไปแล้วคนหนึ่งเขามาหาอาจารย์ตั้งแต่ เรียนอยู่อะ แล้ว เราเขาเรียกลุง ก็หมายถึงตบซ้ายทีฝาทีให้เขาเดินเขาทางตรง แต่ออกซ้ายทีฝาทีลุงก็พยายามประคองให้เดินไปมาทางตรงจนทุกวันนี้เขาโตแล้วแล้วเขา ก็ได้วิชาจากอาจารย์ไปส่วนหนึ่งนะ วิชาพวกนะเมตตาลงทองอะไรประมาณนี้ แต่แต่เป็นความลับ แล้วแกไปเรียนต่อนะเรื่องรักษาบำบัดอะไรเขาเนี่ยต้องถามเขาเคยพูดไว้ว่า สักวันนะเราจะเป็นแม่หมอเราต้องเป็นแม่หมอ เขาก็เป็นอย่างที่เราพูดไว้เนี่ย เพราะว่าคนเราไม่มีความบังเอิญ ผมลิขิตเขาขีดมาให้แล้วว่าเป็นมาอย่างไง อย่างเนี้ยชีวิตเขา มีความสุขอยู่กับตรงเนี้ยได้ สมัยก่อนเขา คุณหนูดีๆเนาะประวัติเขาคุณหนูนะ
เขาเรียกว่าได้อาจารย์ดี
ใช่ค่ะ
มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
ถูกต้องถูกต้องก็เป็นทุกวันนี้ก็ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นมาจากที่คุณลุงนี่แหละเพราะเราติดด้วยคุณลุงเนาะเพราะเราเรานับถือเขาเป็นญาติผู้ใหญ่อะก็ก็เป็นทุกวันนี้ได้เพราะว่าอาจารย์สอนจริงๆเกือบจะเรียนไม่จบเกือบจะ ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเรียกกลับมาคุยเรียกกลับมาดูแลมันไม่ใช่แค่การแบบมาทำบุญแล้วก็กลับไปแต่เราได้ข้อคิดเราได้เราได้ความ ความอบอุ่นจากคนในครอบครัวจริงๆอะค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตเนี้ยมันมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดนะ